สวัสดีค่ะ ช่องรวมรถมือสอง JK นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เรามาดู Mini Cooper กันบ้างนะคะ เป็นรถศูนย์แท้เลยนะคะ น่ารักเชียวค่ะ เซอร์วิสครบทุกจุดเลยนะคะ หลังคาก็เป็นหลังคาแก้วนะคะ เครื่อง 1.6 ค่ะ ประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ สีขาวครีม สีเรียบๆนะคะ เรียบหรูแต่ดูดีนะคะ เครื่องดีค่ะ ช่วงล่างสมบูรณ์นะคะ ภายในเป็นเบาะหนังแท้ค่ะ ขับดีมากๆเลย เจ้าของบอกว่าถ้าไม่เอาป้ายเนี่ย ราคาลดได้เยอะเลยนะคะ ติดฟิล์มแล้ว รถคันนี้ดูเล็กกระทัดรัดน่ารักจังเลยนะคะ ทุกคนคะสนใจไหมคะ ถ้าสนใจอย่าลืมทักไปนะคะ เบอร์โทรเจ้าของใส่ไว้ให้ใต้คลิปเช่นเคยเลยค่ะ เรามาดูรีวิวรอบคันกันนะคะ ฟิล์มติดแล้วนะคะ มากับแม็กเดิมๆค่ะ Mini Cooper รถศูนย์แท้เลย สำหรับใครที่สนใจเนาะ ชอบรถแนวนี้เนาะ ภายในก็สวยๆเลยนะคะเนี่ย ภายในสวยมากเลยค่ะ ดูภายในกันเรื่อยๆนะคะ เบาะก็เป็นเบาะหนังนะคะ ทำความสะอาดได้ง่ายๆนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบการรีวิวไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ